สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official อีบอยแม่นักข่าวมาจ้าเพราะว่านักข่าวธุระหลายค่ะมื้อนี้ อัน เทิงว่าสิไปหาหมอเทิงอันไปซื้อของเทิงไปซักผ้าพี่น้องค่ะก็เลยมาสวยนะคะ วันนี้โอ้บ่แม่นมาสวย มาค่ำ แล้วก็ไปเอาครีม อ่ารีวิวนะคะ เขาให้ส่งงานก่อนวันที่ สามสิบพี่น้อง เดี๋ยวป๋อมแป๋มสิพาไปเบิ่งบรรยากาศตอนนี้นักข่าวสาวก้าวเข้าสู่หนทางเข้างานแล้วค่ะ ไปเบิ่งไปเบิ่งบรรยากาศกันค่ะ อยู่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  สังเกตดูค่ะพี่น้องขั้นหมองไหนมีงานวัดสิมีท่องเที่ยวค่ะ เอาผู้บ่าวขี่รถข้างหน้า
จักผู้บ่าว
โยโยโย ผู้บ่าวหูเลียงบ่นอ พี่น้องประเทศดีพี่ว่าตะเกียงมาเลี้ยง เพราะว่าอยู่นี่มันบ่มีอัน บ่มีไฟ เพิ่นก็เลยเฮ็ดตะเกียง สาธุสาธุแล้วอยากเข้าบ้านเขาซองเด้อ หลักบ้านพี่น้อง ไหลเรือไฟ เป็นงานไหลเรือไฟบ่อยแม่ค่ะ มีทางเขาบ่เนาะ ดิฉันถึงงานแล้วนะจ๊ะ พูดแล้วนะจ๊ะพะนะดิฉันถึงงานแล้วค่ะ อาอุโบสถกลางน้ำ ผลงานนะคะพ่อแม่ค่ะ มีหอดสอยดาว ไปลุ้นกันว่าหนูจะได้อะไรหนูจะไปสอยดาวค่ะ จะไปสอยดาวเดี๋ยวนี้เลยค่ะ สาธุสาธุสาธุ เขาใส่นอนี่นาหานตุน
ใส่เสื้อผ้านะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ คุณแม่บ้านเราจัดสรรเอาไว้ตอนนั้นก็คุ้มพ่อบ้านนะครับเป็นการจัดสารกระต้านะครับ
พี่น้อง
นะครับเพื่อการ
อากาศการตั้งเวทีค่ะ
เป็นที่ประดิษฐ์เป็นหน้าจาไม้ไทยภูมิปัญญาของชาวบ้านบ้านดงทอง
ไอ้มันจอดได้บ่ มันจอดรถสายจ้ะ
นะครับ เป็นแรงเรียนครับที่รวมใจกันทำตรงนี้นะครับเป็น
จอดโรงเรียนครับ
รถจอดใสนี่
เครื่องอุปกรณ์
จอดโรงเรียน
ประกอบกับสอยดาว
โรงเรียนบ่
ครับไม่ไปจอดในวัด
การกุศลนะครับก็ถือว่าพี่น้องไปร่วม
วัดก็ไปขามมีน่ะ มึงขามมีน่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ทำบุญ แล้วก็ได้สิ่งของนะครับที่ไม่ถึงมือกลับบ้าน
ถอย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 ไปขามมีเนาะถ้ามันจอดได้จอดนั่นแหละถ้าว่าสั้นมันไม่ต้องจอดได้เขาจอด
นะครับ
ไป
โรงเรียนเนี่ย
โอเคขอบคุณค่ะ
ต้องถอยไปจอดขามมีน่ะเพราะรถมีรถ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ ดิฉันจะไปสอยดาวค่ะ มาเบมาลุ้นค่ะว่าหนูจะได้อีหยังจริง มาลุ้นเลยจ้าว่าจะได้อะไรนะจ๊ะ
สองศูนย์หก ไหลไหลสองศูนย์หก
แม่แกะออกได้ สองร้อย
มาดูหน่อยดูหน่อยโอ้ ไม่ยังอยู่
สองพันลูก
เบิ่งค่ะพี่น้องว่าสิได้อีหยังจักแม่มันจักใบอยู่ในนี่จ้ะ สิบใบ สิบใบพี่น้อง สาม หก ห้าสิบ สิบอันพี่น้อง ต้องเบิ่งว่าเราได้หยังค่ะพี่น้องค่ะ
อันนี้ป๋อมแปม
อ๋อค่ะ
ป๋อมแปมใช่ไหมลูก
ค่ะ
ก็หอดโดนไป
มาฮอดวางบ่ายสามโมงครึ่งนี่ค่ะแม่ ได้หยังน้อ แฟบแฟบแฟบ
ของป๋อมแปมใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ทำไมแม่รู้จักป๋อมแปม
ทำไมแม่รู้จักปอมแปมป๊าด
ดูทุกวัน
เอฟ ซีตัวยงพี่น้อง
ดูทุกคืน สบู่ สบู่มาลูก น้ำยาปรับผ้านุ่ม
น้ำยาล้างจาน
น้ำยาปรับผ้านุ่ม
กัด
ตะกร้าพลาสติก
ตะกร้า
ตะกร้าพลาสติ
น้ำยาล้างจานกับตะกร้าพลาสติก
ก
ผงซักฟอก
ผงซักผ้า
สิได้กระตาจักหน่วยบ่นี่พี่น้องถ้วย
ถ้วยถ้วย
ผงชูรส
ผงชูรส
น้ำยาล้างจาน น้ำปลา
มื้อเครื่องครัวล้วนๆ
เดี๋ยวต้องนับกันมาสิบ่ถือ
สบู่
แหมบ่ได้ตะกร้า
คือบ่ได้เครื่องซักผ้า
ได้เครื่องซักผ้าอยู่เครื่องหนึงพุ่นน่ะ นี่ดี
เครื่องซักผ้าดิ
ล่าสุด
เขาบ่ได้อยากนะเขาจะได้พัดลม
เขาเห็นหลาเป็นแม่บ้านแม่เรือนไง
เพิ่นได้พัดลมเด้นายว่าหันนี่เพิ่นเจียวสองร้อยเพิ่นได้พัดลมเด้ปอมแปมแปมไม่โจอีกปอมแปมสิได้พัดลม
ว้า ว เนี่ย
อันนี้ปอมแปม นั่นล่ะ
มาคิดพอแต่เนาะบัดนี้เนาะ
เอาใส่มามังแม่เอาเส้นนี่หายลูก
อ้าย
ปอมแปมคนสวย พูดหน่อยหนึ่งเด้อเดี๋ยวนี้ ปอมแปมปอมแปม
ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ เครื่องครัวล้วนๆค่ะ เครื่องซักผ้ากับเครื่องล้างจาน
ได้เครื่องซักผ้า
นี่เด้เครื่องซักผ้า
มันแม่นในกะละมัง
โอ้
เครื่องซักผ้า
แป๊บแหม่
ฮะ
นอน
มาเก่าแต่แฟบ
นอนมานำรถค่ะแม่ แล้วก็มางานเลยค่ะ
มาเก่าแต่แฟบ
บ่แม่นพอสิบคลิปแล้วบ่พี่บ่แม่นพอสิบคลิปแล้วติ
เดี๋ยวให้ได้ลงอยู่นี่
ฮะ
คลิปเดียวให้ได้ลงอยู่นี่
มาว่า
พี่น้องที่นี่ก็ไว้ที่ราคาพาเบิ่งครับบรรยากาศมื้อนี้ครับ
อ่า บ่มีหยังค่ะ อ่า ได้เครื่องซักผ้าค่ะพี่น้องค่ะ กับอุปกรณ์ล้างจาน <laughs> แม่มาหัวสาใจแท้ สวัสดีจ้ะแม่ ป๋อมแป๋มค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง ไหลเรือไฟ งานจ้างมือค่ะแม่ มือเดียว โอ้ มือนี่มือเดียวพี่น้องค่ะ ว่าผู้ใดจดได้ตะกร้า เอาไปให้หนูได้ด้วยค่ะ จกไป จกหรือยัง
ไม่ได้เอาอะไรมา
อืม
บ่มี
บ่มี หน้ากลมนิวไม่มีลุ้นเลยวันนี้
ไม่มีเลย
ตะกุงกระตากระตัว จักรยาน
เดี๋ยวค่อยมาลุ้น
คิดยากคิดยากขั้นใดจักรยานไหม
เดี๋ยวค่อยมาลุ้นตอนเปิดไฟมันสวยดี
ขั้นใดจะมือมือเลี้ยงมาไหม
บอ
มือนี้เบิดเลยราคาตัว
มือแรกว่าเฉียวลงไหม
อุ้ย เมาแห้งเลยทอ
ฮะ
ตีเอาเด้ บรรยากาศค่ะพี่น้อง นี่ก็ดอกนากลมนิ้ว นี่ค่ะความมาแพงความการอยู่การกินนะคะ ทางพี่ก็เป็นห้องน้ำห้องในยาวเหยียดเลยค่ะพี่น้องค่ะ
ศาลาโบราณนั่นนี่พี่น้อง
แมันบอกสาราโบราณ
ศาลาโบราณ
โบราณคือเฮาเลย
เออคืออยู่
คือเฮาเลย ไปใช้บัตรนี่
ฮะ
ไปใช้บัตรนี่ เอา บรรยากาศ เดี๋ยวพายางชมค่ะเอาของมาไว้ก่อนค่ะ